ดูอะไร ดูอะไร โค้ด เห็นไหม
เจอรถ
มากันครบทุกคนหรือยังไหน โฟกัส
น้องโฟกัสอยู่นี่
เนตรนารีน้อยอะไรมานี่เนี่ย เป็นยังไงบ้าง วันนี้มากันครบ หยุดไป2 วัน
มาเสริมบอกว่าน้องหยุดหลายวัน
2 วันแล้วถ้าหยุดวันนี้ก็เป็น3 วัน วันนี้ดีขึ้นแล้วเนี่ย ผื่นหายยัง ผื่นคันหายยัง มันขึ้นอีกไหมที่ขาที่แขนนะขึ้นอีกไหม ไม่ขึ้น เป็นผื่น <laughs> เป็นผื่นนะจ๊ะอี เป็นผื่นก็เลยให้หยุดไป2 วันเขาเรียกลมพิษ
ก็ตอนแรกเราก็เป็นผื่น
เป็นลม
ทั่วทุกตัวเลยแต่ว่าตอนเมื่อวานเราก็เป็นผื่นแค่
เป็นลมพิษ เงียบจังเลยโฟสนอนไม่อิ่มเหรอ
ขาเดียว ไม่
ไหน นอนไม่อิ่มเหรอหรือยังไงหรือดู
น้องเฟิร์นว่าไม่อิ่มเพราะเมื่อคืนน้องเฟิร์นเล่น
ดูเขาหาปลาเหรอ
ฮ่าน้องเฟิร์นดูเขาหาปลาอยู่
วันนี้มากันครบทุกคนแต่ว่า ค่อนข้างจะสายหน่อย 7:30 แล้ว เนี่ยออก พอดีวันนี้ออกจากบ้านช้าเนี่ยออกจากบ้าน 7:15 7:15 เนี่ยก็ วันนี้คงจะไม่เท่าไหร่มั้งน่าจะทันเข้าแถวอยู่
แล้วเมื่อวานออกกี่โมง
สายตื่นสายกันนะวันนี้ กว่าจะลุกจากที่นอนได้เกือบ 7 โมง
ถ้าเราเมื่อวานกี่โมง
เมื่อวานนี่ไปถึงไวอยู่ ใช่ไหมปลุกแล้วไม่อยากจะลุกกัน
ก็เนี่ยจะตื่นตอนมืดตา
ป้าปลุกแล้วไม่ค่อยจะลุกกันอ่ะปลุกแล้วกว่าจะออกจากที่นอนกันได้ต้องมี
ไม่ไปโรงเรียนสิ
บ่นมีอะไรกันให้เป็น สักยกหนึ่งถึงจะลุกกันได้
ป้าหลอน้องบอกว่าน้องก็จะตื่นตอนมืด ไม่จริง อยากจะไปโรงเรียนตอนมืด
เอาแค่นี้แหละเอาบายบายก่อนมา
ไปไป
นะ สวัสดีค่ะด้วย วันนี้เป็นยังไง นอนกันอิ่มดูตา ฮะ นอนกันอิ่มทุกคนไหมวันเนี้ย โฟกัส โฟกัสเป็นยังไง คนป่วย คนป่วยไม่สบาย ไม่สบายวันหนึ่ง แล้วก็พอหายจากไม่สบายเป็นลมพิษขึ้น ใช่ไหม ก็เลยต้องหยุด เขาเรียนกันไป 2 วัน 3 วันแล้ว โฟกัสเพิ่งจะได้ไปวันนี้วันแรกอะ ดูทำหน้าทำตา หายยัง คนป่วยหายยัง ชูสองนิ้วอันนี้ไหนหายแล้ว ชูสองนิ้วหน่อย ทำยังไงสองนิ้วอ่ะ ถ้าหายแล้วอ่ะ โอเค โอเค แค่นี้แหละ มันจะยาวไปเลย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โพส สวัสดีค่ะ บ๊ายบายครับ